สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
อร่อยมาก
แล้วกำลังลองน้ำซุปอยู่
ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
อยากได้อะไรอีกไหม
อันนี้ใครเอากดได้เลยอร่อยจริง
มีพริกข้าว
รสอะไรอ่ะ
ต้มยำ
ไป 50แล้วค่ะของ
เฮ้ยอร่อยมาก
ต้มยำคลีนด้วยนะเพราะ
คุณพีท
พี่พีชกินยังชิมยัง
ว่า กินไปแล้ว
อร่อยมาก
พี่กินหลายคำเลยอะ
มัน20แคลเองอะ
กี่บาทคะ
118 บาท
กดดีกว่า แต่มันต้องผัดอย่างเดียวใช่ปะ
ของคิว
ไม่มันเอาไปผสม
ต้มได้
เอามาคลุกข้าวเลยปะ
ต้มเป็น
มันต้มทำเป็นซุปทำเป็นอะไรทำเป็นต้มยำได้ไง
ไม่แกคลุกกับข้าวแล้วแกเข้าไมโครเวฟก็ได้แล้วเอามาคลุกใหม่มันก็เหมือนไปผัดแหละ
เออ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 
ขึ้นฮอตไม่หยุด
เครื่องต้มยำของน้องคิวอยู่ตะกร้า3 นะคะ
ใช่ใช่สีขาวอร่อยมาก
ตะกร้าสามใช่ปะ
ค่ะ
ทุกคนลองนะครับ
กดก่อน
เดี๋ยวลองน้ำซุปกันนะว่าน้ำซุปมันจะอร่อยไหม
ทุกคนลองนะครับ
อร่อย
อ่ะ
ไม่รู้
มาก
อันนี้ใครเอากดได้เลยค่ะเอาไปต่อนะไปต่อยังคะพี่เก่ง
ได้ค่ะต่อเลยคุณเข้าบ้าง
ไปเลยค่ะ
คือกินอีกไม่ได้แล้วจะมันไม่ได้ละ
มีคนถามถึงน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ตอนทำแนะนำให้เติมหน่อยๆก่อน
ไฮยีน
เติมไหม
ที่มันหนึ่งแถมหนึ่ง
คาด
1,150
โอเค
1,150นั่นหมายความว่าง
ใช่ใช่ใช่
1 แถม1 น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาไฮยีนมาให้นะรอแป๊บหนึ่งครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนั้น 1,100
ไฮยีน
ได้ค่ะ
อันนี้ที่ตะกร้าไม่มีขายคราวที่แล้วนะเรามีไฮยีน3สีนะครับถุงละ 1,100 มิลลิลิตรถุง 1.1 ลิตรนะครับเขาบอกใช้ได้55ครั้ง
อุ้ยเขามาให้เนี่ย
1 บวก 1 199 บาท
อุ้ยขอบคุณครับ1บวก1 2ถุงราคา
199
199 บาทนะครับ
เหลือถุงเท่าไหร่คะ
เจอถุงละ 99.5
พี่พีทเก่งมากค่ะ โอ้โหพี่พีท
ทำไมอ่ะ
คิดเลขไว
สุดๆ
199หาร2เนี่ยนะ
ใช่โอ้โหยังประมวลผลอยู่เลยพี่พีทคิดเสร็จแล้วโอ้ my god
เธอหอมมาก กลิ่นนี้หอมไหนขอดมหน่อย
งงเหมือนกันแต่มันถูก 99 บาทเนาะ
ฮะ
ใช
ถุงละประมาณ 99 บาทถุงใหญ่
่ ทุกคนมันมีหลายกลิ่นนะจ๊ะในนี้นะไปกดดูตะกร้ากันเลย
ไม่เลย อืม
แต่กลิ่นนี้หอมสุดกลิ่นนี้หอมสุด
นะจ๊ะ
โอ้ยกลิ่นนี้หอม
จริงๆ
จะให้เธอทำได้
Timeless Bloom
อ๋อเออเธอซื้อ
กลิ่นนี้ก็หอม
หมูมา ไก่มานะ
กลิ่นนี้หอมแบบซนๆน่ารักน่ารักซ่าๆแบบเป็นแบบแรกรุ่น
สมหัวลูกค้าใช่ไหมคะ
อะไรอะ
ถ้ามีลูกใช้กลิ่นไหน
พักนะคะอะไรนะ
นี้ ถ้าลูกผู้หญิง
สมหัวลูกค้าแล้วใช่ไหม
แล้วลูกเอาไปโรงเรียนกลิ่นนี้อ่ะ
น่ารักเลย
จะบอกอะไรอีก
แล้วผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายอันนี้
หมดแล้วเหรอ
ทำให้สามี
ยัง โอเค
นี่สามีเหรอ
ไปก่อนทำงาน
เดี๋ยว
อันนี้คืออันเดียวกันป่ะหรือไม่ใช่
หนูช่วยอะไร
บุ๋ม
โบราณ
ยังไม่ได้กินข้าวกินเดี๋ยวค่ะ
ลำเอียงบุ๋มไม่ดมอันนี้
ดมแล้วได้ตัว
อันนั้นขนาดเท่าไหร่ลูกอันนั้นขนาดเท่าไหร่
อาบน้ำไงอาบน้ำ
อันนี้ 1.1 ลิตรครับ
เอาเหรอ
ไม่ใช่
เนี่ยบีไนท์อ่ะ
เอาน้ำที่ลูกค้าเหมือนกันใช่ปะ
1.150ป่ะครับ
ใช่
1.1 1,100
อ๋อโอเค
199 บาทนะครับ
ใครเอากดได้เลยค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มยังไงเราก็ต้องใช้แม่
มันมีน้ำยาซักผ้ามาพร้อมกันเลยดีกว่ามาน้ำยาซักผ้า
อ๋อวันนี้พี่ขออันนี้ก่อนเนาะ
1,400 มิลลิลิตร
เดี๋ยวค่ะ
น้ำยาซักผ้า 1,400 นี่
น่าน้ำยาซักผ้าอยู่นั่นปะครับ
อันใหญ่อันใหญ่ไม่มีนะ
นี่ไง
เอาถุงใหญ่
เดี๋ยวนะอันนี้99 บาทนะครับ หอมจริง
นี่ไงน้ำยาซักผ้า
ใช่
อ่ะเอาถุงใส่รวมกันค่ะ
1,400
พี่เก่งในตะกร้ามันไม่มี
อันนี้ซักค่ะคุณพี
อะไรนะเรียบร้อยแล้ว
เอาไปเช็คก่อน
ในตะกร้ามันไม่
ครับปักให้แล้ว
เป็นตะกร้าน้ำยาปรับผ้านุ่มที่มีสูตรลูกโป่ง
นี่ปรับค่ะนี่ปรับ
นี่น้ำยาซักผ้า1,400 มิลลิลิตร บุ๋มคราวที่แล้วอ่ะ เขาไม่มีน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วไม่ได้ใช้ซักผ้าขนหนู
แล้วเป็นยังไง
แล้วเช็ดทีเลือดออกเลย
อันนี้ปรับค่ะ
เอ็กเพิร์ใช่ไหมอันนี้
ค่ะ
โอเคพี่ปักเอ็กเพิร์แล้ว
บอบบางเกินแก
ปรับมีหลายกลิ่นนะคะอันนี้ปรับเหมือนกัน
บางทีแกก็บอบบางเกินอ่ะ
จริงๆ ไม่ได้ใช้
ไม่ใช่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเช็ดตัวเลือดออกเลยอ่ะบอบบางมาก
พี่พี
ตายแล้วอย่าจับหนู กลัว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 
ปรับหมดเลยค่ะ
ใช่มันไม่นุ่มมันคิม
แกก็บอบบางเก น โอ้ตายแล้วพอคุณลุนเชิง
อย่าลืมเอาไปนะครับเดี๋ยวคนที่บ้าน
ยิ่งกว่าผิวเด็ก
ไป
อันนี้แพ็คค่ะ
มีผ้าเช็ดตัวไม่ได้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วเป็นแผล
เอาผ้าในตัวนี่มีใครเอาตะปูใส่ไว้เหรอ
218 บาท
อันที่ปักอยู่จะเป็นตัวซักผ้านะ
น่าจะเป็นซักใช่ไหม
ปักอยู่เป็นตัวซักผ้านะครับซักผ้า
218
1,400 มิลลิลิตร2 ชิ้น
เอาไปซักผ้าก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ
218
ใช่ค่ะซื้อหนึ่ง
เราต้องทำสองรอบเหรอผมเพิ่งรู้เลยเนี่ย
สองค่ะ
เราผสมมันพร้อมกันได้ไหม
พี่พีฟังนะซักผ้าเราซักก่อนเสร็จแล้วว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มมาใส่แล้วเอาขึ้นเลยแล้วไม่ต้องล้างน้ำแล้วเนอะ
ไม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปรับผ้า
เรา
ไม่แต่ถ้าซักเครื่องมันมีช่องใส่หนูก็ใส่พร้อมกันเหมือนกัน
พร้อมกัน แต่ว่ามันคนละห้องกันไง
เออมันก็จะปล่อย
มันจะปรับ
คนละ
คนละรอบ
ของมันเอง
ช่อง
ใช่ไหม คนละห้อง
เออคนละช่อง
ทุกคนขำหนูอ่ะ
ไปเก็บเถอะ
ถ้าปรับมันก็จะนุ่มขึ้นเสื้อผ้ามัน
ไปต่อจ้าไปต่อ
ได้ซื้อทันไหมเดี๋ยวจะเอาออก
ก็จะนุ่มขึ้น
อ่า
แล้วนะครับ
พี่พีชขายเก่งมากๆเลยค่ะเดี๋ยวหาดูให้นะจ๊ะ
ดีไนท์ ดีไนท์ เอาบุไม่ขายครีมอาบน้ำเหรอ นี่เราจะขายไหมครีมอาบน้ำแบบ ขายนะครับขายเป็นถุง400 ml นะน่าจะขายเป็นคู่เพราะว่ามันอยู่ในตะกร้าคู่หนึ่ง ใช่ไหม
แป๊บนึงนะคะ
เอาตัวอาบน้ำใช่ไหมครับได้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับบีไนท์นี่กลิ่นอะไรเนี่ย
สตรอเบอรี่เบอร์รี่
Cherry Berry Purify อันนี้เหมาะกับหนูเลย
เป็นแบบอันนี้ refill
ขอวางตรงนี้ก่อน
ใช่อันนี้เอาไว้เติมในขวด
เพราะที่บ้านไม่มีขวดอ่ะ
หรือใครไม่เติมก็ได้
ปักหมุดแล้วนะครับตัวดีไนท์
ก็ ตัด
อะไรก็ได้
ตัดเล็กๆค่ะ
ตัดแล้วก็พับไว้
ใช่ตัดเล็กๆใช่มาแล้ว
นี่ไงนาฬิกามาแล้วนี่
อ่าเพิ่งมาจ้ะ
ค่ะเอาขึ้นให้แล้วจ้ะ
นี่อันนี้เท่าไหร่ยังไม่มีใครบอกเลย
อ๋ออันนี้ก่อน
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เดี๋ยวกำลังปักให้นะครับใครจะเอา
อันนี้ใช่ไหมครับเออ
ใช่ค่ะ Be nice
สบู่เหลวรสเบอร์รี่นะ
2 ชิ้น99 บาทครับ
2ชิ้น 99 บาท2 ชิ้น 90
สบู่เหลว สบู่เหลวรสเบอร์รี่พี่พีชรสเหรอรสมันใช้กับการกินนะ
สบู่เหลวรสเบอร์รี่นะครับ
กลิ่น กลิ่น
ถ้าใครอยากลองชิมก็ได้
พี่พีคะมันไม่ใช่รสค่ะมันคือกลิ่น
มันคือกลิ่นครับใครพูดว่ารส
ไม่
ใครพูดว่ารส
ขึ้นรถแล้วกดลงตะกร้า2 ชิ้น
99 จ้ะราคาดีเวอร์
ใช่เหรอเมื่อกี้เราพูดว่ารสเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงสิ
ใช่ค่ะ
อย่าชิมนะครับมันไม่น่าจะเบอร์รี่ขนาดนั้น กลิ่นเบอร์รี่
เขาเล่นอะไรกันวะหนูไม่ได้ฟังอะ
ฮะ
เล่นอะไรกันอะ
พี่พีทบอกว่ารสเบอร์รี่ครีมอาบน้ำรสเบอร์รี่
ก็ถูกแล้วอ่ะ
กลิ่น
ใช่ไง หนูจะชิมครีมอาบน้ำทำไมอ่ะ
ก็พี่พีทพูดรสนะ
นี่ทุกคนขำอ่ะ
อะไรของพี่พีท
รสนี้อร่อยค่ะ
วันนี้มา ช่วยกันซื้อหน่อยนะครับ99 บาท
พีทมายอดไม่ขึ้นเลยตอนนี้
ใครบอกพี่มายอดไม่ขึ้นเลยเหรอ
เขาบอกว่าตัวนี้ให้กดลงตะกร้า2ชิ้นนะคะราคาจะเท่าเดิม99 บาท
กดลงตะกร้า 2 ชิ้นนะครับ
ใช่ 2 ชิ้นราคาไม่ขึ้นราคา99 บาทให้ใส่ในตะกร้า2อัน
กดลง ให้ใส่ตะกร้า2 อันจะได้99 บาทแล้วถ้าใส่อันเดียวได้เท่าไหร่ครับ
ก็ 99 บาทค่ะ
เอาก็99 บาทเหมือนกัน
ใช่แต่ในอันนี้เขาบอกให้กดลงตะกร้า2อัน
อ๋อกดลง
อธิบาย
กด2 ชิ้นครับจะได้ที่99 บาท ราคาจะไม่เปลี่ยน
ถ้ากดพี่กดครั้งหนึ่งพี่ได้99 บาทพี่กด2ครั้งพี่ได้เบิ้ลไปแต่พี่ก็ได้ในราคา99 บาทพี่เลือกเลยพี่กดแบบไหนจบ โอเคปะ
โอเค
เข้าใจยัง
ล่าเริงเร็ว
ฮ่า เอาใครเอากดเลยจ้าบีไนจ้า
ฝากบนน้ำยาปรับผ้านุ่มอีกรอบมาแล้วค่ะมาแล้ว
ไปน้ำยาปรับผ้านุ่ม
น้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ใครที่ตามหาสูตรลูกโป่งนะจ๊ะมาแล้วนะปักหมุดให้แล้วจ้าตะกร้า 2
นี่ไม่ใช่น้ำยาปรับผ้านุ่มอ๋อใช่ใช่
สูตรลูกโป่งสูตรลูกโป่ง
เอาลูกโป่งค่ะ
นี่ลูกโป่งครับ
242 บาท
อย่าลืมนะถ้าไปซักผ้าแล้วไม่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเช็ดตัวเลือดออกนะครับ
เลือดออกเลย เหลือจะเชื่อ
เป็นไงอะ
เหนื่อยว่ะ
เหลือจะเชื่อ
เหนื่อยละ
99.5 บาทนะครับ
ไม่
ต้อง
99.5 บาท
ประมาณไป
อันนี้เหลือ2อันนี้เป็น242ค่ะขอโทษที
ทำไมงั้นน่ะ
อีกสูตรหนึ่งค่ะมันคนละสูตรกัน
มีคนโกหกราคาครับสรุปว่าเท่าไหร่นะ
ตาย
อันนี้เป็น242บาทค่ะตอนแรกตะกร้าผิด
เป่าเป่าก่อน
ขอโทษทีค่ะหอมเหมือนกันทุกคนบอกเลย
ซุปไก่ซุปหมู ซุปหมูครับ อันนี้242 บาทนะครับ
ใช่ค่ะอ่ะขึ้น
อุ๊ยอร่อย
242 บาท
ฮอตนะขึ้นฮอตนะ
นี่เลย ถ้าจะต้มนะเอาไหม
242 บาทหาร 2 สิ
อันไหนฮอต รีบขายของอันนี้แหละ
ฟัง
เดี๋ยวค่อยกินนะถ้างั้น
121 บาท ถูกไหม
ถูก
เห็นไหมพี่พีท เรามันเด็กสายวิทย์ไง
ใส่เยอะปะ
เราสายวิทย์คณิต
ถุงหนึ่ง
ฮะ
เข้มข้นเหรอ
นี่
มันร้อนครับ
เพิ่มน้ำอีก
เดี๋ยวเรามาเป็นอันนี้ต่อ ถุงหนึ่งใส่ต้มได้เยอะอยู่นะต้ม
242
แต่ว่า
ได้หม้อหนึ่งอะจริง
เพิ่มน้ำอีกได้
199 ครับ
หรอ
ถ้าเข้มข้นเพิ่มได้
คือก็เหมือนไป